ครับคุณลิน เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เออเปล่าฉันไม่ได้เป็นอะไร แค่ จะโทรมาขอบคุณนายที่ฝากยาไว้อะ
ครับ พอดีผมเห็นคุณลินยุ่งๆนะครับ ก็เลยรู้ว่ายังไงคุณลินก็ไม่ไปหาหมอ ในนั้นมียาแก้ปวดแล้วก็ยาแก้อักเสบด้วยนะครับ
ทำไมนายถึงยังไม่มีแฟนอะ
เออ ทำไมอยู่ๆคุณลินถึงถามเรื่องนี้ล่ะครับ
ก็ไม่มีอะไรหรอก แค่ ช่วงนี้ฉันยุ่งๆอ่ะ เราเลยไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่
ครับ
พรุ่งนี้ฉันว่าง นัดเจอกันไหม คือเห็นนายบอกว่านายมีเรื่องที่อยากจะบอกฉัน แต่ถ้าเกิดว่านายไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะ
ผมว่างครับ พรุ่งนี้ผมว่าง